สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวจุดกางเต็นท์ที่สวนผึ้งต่อจาก EP ที่แล้วที่เรารีวิวไป 12 จุด อย่างที่บอกว่าอำเภอตะนาวศรีนะครับมีที่กางเต็นท์เยอะมากๆ นี่ก็เป็นอีกแค่ส่วนหนึ่งที่เราเอามารีวิวให้ท่านดู ไปดูกันครับว่ามีลานตรงไหนที่น่าสนใจอยู่อีกบ้าง ถ้าใครเพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกผมรบกวนกด subscribe กดไลค์ให้หน่อยนะครับ หรือถ้ากดแชร์ด้วยผมก็ขอบพระคุณมากๆเลยครับ ตอนนี้คนที่ดูช่องผม 90% ยังไม่กด subscribe ให้ผมเลย ยังไงรบกวนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ต้องรีบพูดก่อนเลยครับ เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยที่ดูไม่จบคลิป มากันที่ร้านแรกครับ พี่น้องธาราแคมปิ้งสวนผึ้ง ร้านนี้เป็นลานกางเต็นท์ที่ไม่ใหญ่มากนักอยู่ในสุดในตอนนี้แล้วล่ะ บรรยากาศร่มรื่นติดริมน้ำ ที่นี่มีเต็นท์ให้เช่าพร้อมเครื่องนอน 300 ต่อหลัง มีบ้านกระต๊อบ 600 ต่อหลัง มี Wi-Fi ให้ใช้และมีไฟฟ้า ตอนเช้ามีกาแฟและโอวัลตินบริการ มีเก้าอี้ โต๊ะแคมป์ปลั๊กพ่วง พัดลมให้เช่า รวมถึงเตาปิ้งย่างและโคมไฟก็มีให้เช่าด้วยเช่นกัน มีอ่างสำหรับล้างจาน ห้องน้ำสะอาด ภายในห้องน้ำจะเป็นโถนั่งและฝักบัว มีร้านค้าขายของชำเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็มีร้านอาหารตามสั่งที่สามารถสั่งตรงนี้ได้เลย สามารถพาสัตว์เลี้ยงเข้าได้ มีสไลเดอร์ให้เด็กเล่น ที่จอดรถสะดวกกว้างขวาง ค่ากางเต็นท์ผู้ใหญ่คนละ 120 สำหรับท่านใดที่มากางเต็นท์ที่นี่ก็จะมีน้ำผึ้งเป็นของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วย หรือท่านใดอยากกินหมูกระทะที่นี่ก็มีชุดหมูกระทะจำหน่ายเหมือนกัน 2. The Bee Camping ร้านนี้เป็นลานกางเต็นท์ค่อนข้างใหญ่มีมุมให้กางค่อนข้างเยอะ วิวที่เห็นก็คือจะติดริมเขาและริมน้ำ มีชิงช้าให้นั่งเล่นหลายจุด จะกางบนพื้นหญ้าก็ได้ หรือว่าจะไปกางตรงริมน้ำที่เป็นบนแคร่ก็ดี จุดต่อไฟฟ้ามีให้หลายจุดเลยทีเดียว มีรถเข็นขนของบริการ มีจุดทิ้งขยะและอ่างล้างจานไว้บริการ ห้องน้ำขนาดใหญ่สะอาดกว้างขวางแยกชายหญิง ห้องอาบน้ำเป็นฝักบัวและมีเครื่องทำน้ำอุ่น ส่วนห้องส้วมจะเป็นแบบชักโครกและมีห้องน้ำสำหรับคนพิการด้วย ผมว่าในสวนผึ้งเนี่ยน่าจะเป็นลานเดียวที่มีห้องน้ำสำหรับคนพิการเลยนะ ที่จอดรถกว้างขวาง สัญญาณโทรศัพท์มีของ AIS ที่นี่มี Wi-Fi ให้เล่น มีเต็นท์ให้เช่า และชุดเครื่องนอนก็มีให้เช่าด้วยเช่นกัน สำหรับคนที่ไม่ได้กางเต็นท์ครับ ที่นี่ก็มีรถบ้านไว้บริการด้วย พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกสามารถเข้าพักได้ 2-4 คนรวมอาหารเช้า ค่ากางเต็นท์ผู้ใหญ่คนละ 150 3. ธาราหลังเขา เป็นลานกางเต็นท์ที่มีหลายจุดหลายโซนให้กางค่อนข้างเยอะ ร่มรื่นติดริมน้ำเงียบสงบ มีต้นไม้ใหญ่ค่อนข้างเยอะ มีชิงช้าให้นั่งเล่นกลางน้ำ ที่นี่สามารถก่อกองไฟแก้หนาวหรือว่าทำอาหารได้ หรือท่านใดไม่สะดวกที่จะทำอาหารตรงนี้ก็มีบริการขายนะครับ ร้านจะเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ถ้าใครจะไปก็โทรสอบถามก่อนนะครับ ห้องน้ำสะอาดมีจุดสำหรับล้างจาน ภายในห้องน้ำจะเป็นห้องส้วมและห้องอาบน้ำในตัว มีทั้งฝักบัวและ rain shower สัญญาณโทรศัพท์ AIS มีแบบบางๆ มี Wi-Fi ให้ใช้ครอบคลุมทั้งลาน สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้าได้ แต่ต้องดูแลน้องๆดีๆนะครับ และที่นี่ยังมีพื้นที่สำหรับ car camp ด้วย ท่านใดอยากจะทานหมูกระทะที่นี่ก็มี ลานจอดรถสะดวกกว้างขวาง จุดเชื่อมต่อไฟฟ้ามีให้หลายจุดเลยทีเดียว ค่ากางเต็นท์ผู้ใหญ่คนละ 150 หรือจะเช่าเต็นท์ที่นี่ก็มี มีรถเข็นไว้บริการ และมีร้านค้าขายของชำเล็กๆ น้อยๆ ลืมบอกไปว่าทางเข้าประมาณ 2 กิโลนะครับ จะเป็นทางลูกรังเล็กๆ น้อยๆ แต่รถเก๋งก็สามารถเข้ามาได้ 4. บ้านฐานหิรัญ เป็นลานกางเต็นท์ที่ไม่ใหญ่มากนัก วิวเขาติดริมน้ำ สามารถกางเต็นท์บนสนามหญ้าหรือว่าจะไปกางริมน้ำก็ได้ มีเต็นท์และเครื่องนอนให้เช่า ห้องน้ำสะอาดมี 2 จุด จะเป็นห้องอาบน้ำและห้องส้วมในตัวครับ มีจุดสำหรับล้างจานไว้บริการ จุดเชื่อมต่อไฟฟ้ามีหลายจุดเลยทีเดียว ที่นี่มีบริการน้ำแข็งเครื่องดื่มและร้านค้าขายของชำเล็กๆน้อยๆ มีร้านอาหารตามสั่งหรือจะสั่งหมูกระทะก็ได้ ที่จอดรถกว้างขวาง สามารถประกอบอาหารได้แต่ไม่สามารถก่อกองไฟบนพื้นหญ้าได้นะครับ ค่ากางเต็นท์คนละ 150 ส่วนค่ากางเต็นท์ริมธารคนละ 250 มี Wi-Fi ให้ใช้สัตว์เลี้ยงเข้าได้ 5. บ้านสวนภูหลาโฮมสเตย์ เป็นลานกางเต็นท์แรกที่ผมเคยมาในอำเภอสวนผึ้งเลย มีจุดให้กางเต็นท์หลายจุดครับ ไม่ว่าจะเป็นบนแคร่ใต้ร่มไม้ริมน้ำ หรือที่กางเต็นท์ยกสูง และที่สำคัญค่ากางเต็นท์ที่นี่ยังถือว่าถูกอยู่ โซนติดริมน้ำผู้ใหญ่คนละ 100 เด็กโตคนละ 50 เด็กเล็กฟรี โซนไม่ติดริมน้ำครับ ผู้ใหญ่คนละ 50 เด็กโตคนละ 30 และเด็กเล็กก็ฟรี มีร้านค้าร้านอาหารตามสั่งอยู่ในร้าน สั่งหมูกระทะได้มีสัญญาณ Wi-Fi เต็นท์พร้อมเครื่องนอนให้เช่าก็มี หรือใครไม่ได้กางเต็นท์ที่นี่ก็เปิดเป็นโฮมสเตย์ด้วยเช่นกัน มีอ่างล้างจานไว้บริการ ห้องอาบน้ำและห้องส้วมแยกกัน ห้องส้วมมีทั้งแบบนั่งยองและนั่งโถ นอกจากนี้ยังมีพัดลม เครื่องครัวกระติกน้ำแข็ง เตาปิ้งย่างให้เช่า สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ แต่ต้องดูแลดีๆ ไม่ให้รบกวนผู้อื่น สัญญาณโทรศัพท์ AIS จะดีสุด มีจุดทิ้งขยะและขวดที่จอดรถกว้างขวาง 6. ปันหวาน เป็นลานกางเต็นท์สนามหญ้าขนาดใหญ่ มีทั้งโซนที่อยู่ในร่มไม้ร่มไผ่และโซนที่ติดริมน้ำ ถ้าโซนที่ติดริมน้ำนะครับจะแบ่งเป็นล็อกก็สามารถสอบถามได้ที่เพจของปันหวานเลย ห้องน้ำมีบริการด้วยกัน 3 จุด ภายในจะเป็นห้องส้วมและห้องอาบน้ำมีฝักบัวในตัว ห้องน้ำสะอาดทุกจุด มีจุดไฟฟ้าให้ต่อ แต่อุปกรณ์ให้แสงสว่างต้องนำมาเองนะครับ สัญญาณโทรศัพท์ AIS ดีสุดครับ สามารถโทรสั่งอาหารให้มาส่งได้ มีกาแฟสดให้บริการ ที่จอดรถกว้างขวาง ก่อนจะเข้าพักต้องโทรจองไปก่อนนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลานที่ค่อนข้างส่วนตัวเลยแหละ สัตว์เลี้ยงสามารถนำเข้ามาได้ แต่ต้องดูแลดีๆ ไม่ให้รบกวนผู้อื่น ค่ากางเต็นท์คนละ 200 7. ภูล้อมริมธารแคมปิ้ง เป็นลานกางเต็นท์ที่กว้างและติดริมน้ำร่มรื่นอยู่ใต้ร่มไม้และร่มไผ่ มีร้านค้าร้านอาหารใกล้ๆเยอะ ที่นี่สามารถก่อไฟทำอาหารได้ ห้องน้ำอยู่ไม่ไกลจากจุดกางเต็นท์ มีซิงค์ล้างจานไว้บริการ จะเป็นห้องอาบน้ำและห้องส้วมในตัว หรือท่านใดไม่สะดวกที่จะประกอบอาหารก็สามารถโทรสั่งได้ครับ สัญญาณโทรศัพท์ AIS จะดีสุดที่จอดรถกว้างขวาง มีจุดต่อไฟฟ้าแต่ปลั๊กไฟเตรียมไปด้วยนะครับ ค่ากางเต็นท์ถ้าเป็นช่วงหน้าเทศกาลจะอยู่ที่คนละ 150แต่ช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นคนละ 100 ที่นี่สัตว์เลี้ยงเข้าได้ครับ แต่ดูแลน้องๆดีๆ ไม่ให้รบกวนผู้อื่นนะครับ 8. ริมธาราแคมปิ้ง เป็นลานที่ร่มรื่นสามารถกางได้ 2.2 โซนด้วยกัน จุดแรกเป็นจุดริมน้ำครับ มีให้กางค่อนข้างเยอะ อีกจุดหนึ่งจะอยู่ด้านบนครับ ใต้ต้นสนก็จะได้ feel แบบต่างประเทศ โซนด้านบนรถบ้านก็สามารถจอดได้นะครับมีจุดเชื่อมต่อไฟฟ้าค่อนข้างเยอะ สัญญาณโทรศัพท์ AIS จะดีสุด ห้องน้ำสะอาดมีหลายห้อง มีทั้งฝักบัวธรรมดาและเครื่องทำน้ำอุ่นก็มี มีจุดล้างจานไว้บริการ สามารถประกอบอาหารได้แต่งดใช้เตาไฟฟ้า ถ้าท่านใดไม่ได้ประกอบอาหารเอง สามารถโทรสั่งให้เข้ามาส่งได้ครับ ที่จอดรถกว้างขวาง สัญญาณโทรศัพท์ AIS จะดีสุดครับ เวลาเช็คอินจะอยู่ที่ 11 โมงถึง 1 ทุ่ม เวลาเช็คเอาท์คือก่อนเที่ยง มีจุดทิ้งขยะและมี Wi-Fi ให้ใช้ด้วย ถ้าท่านใดไม่ได้เอารถเข็นมาที่นี่ก็มีไว้บริการ ถ้าจะจองต้อง inbox ในเพจนะครับ ค่ากางเต็นท์ผู้ใหญ่คนละ 150 9. ไร่นันทพงษ์ ร้านนี้เป็นลานกางเต็นท์เปิดใหม่ที่อยู่ติดริมน้ำและมีในโซนใต้ร่มไม้ด้วย บรรยากาศดีร่มรื่น มีอาหารตามสั่งขาย มีไฟฟ้าให้ใช้ มีชิงช้ากลางน้ำให้นั่ง สัญญาณโทรศัพท์มีเฉพาะ AIS มีอ่างล้างจาน ห้องน้ำสะอาด ห้องน้ำรวม ภายในห้องน้ำจะเป็นห้องอาบน้ำและห้องส้วมในตัว มีสัญญาณ Wi-Fi ให้ใช้ ที่จอดรถไม่ใหญ่มากนัก มีรถเข็นของไว้บริการ สามารถประกอบอาหารได้ ค่ากางเต็นท์ผู้ใหญ่แค่คนละ 100 10 ออตตะแคมป์ ร้านนี้เป็นลานกางเต็นท์ที่อยู่ติดริมน้ำบรรยากาศค่อนข้างร่มรื่น ลักษณะลานจะเป็นลานดินที่ปรับที่ไว้แล้ว ตัวลานจะยาวไปตลอดริมน้ำเลย จะกางบนแคร่ก็ได้ครับเพราะว่าตรงนี้มีแคร่หลายจุดให้กางเลย จะเป็นแค่โซนบนหรือว่าโซนริมน้ำก็มี หรือจะไปกางตรงเกาะกลางเล็ก ๆ ก็ได้ แต่ตรงนี้จะเป็นหินเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ จุดต่อไฟฟ้ามีหลายจุดเยอะมากครับ ถ้าใครไม่มีเต็นท์ที่นี่ก็มีให้เช่า พร้อมเครื่องนอนด้วย มีเครื่องดื่มต่างๆ หรือว่าร้านขายของชำเล็ก ๆ น้อยๆ อาหารตามสั่ง ส้มตำหมูกระทะมีจำหน่ายครับ ห้องน้ำสะอาดมีโถส้วม จะเป็นห้องอาบน้ำและห้องส้วมในตัวครับ ตรงนี้ไม่มีฝักบัว สัญญาณโทรศัพท์จะมีของ AIS แบบบางๆ มีสัญญาณ Wi-Fi ให้ใช้ ลานจอดรถกว้างขวาง ทางเข้ามาจะเป็นทางลูกรังประมาณ 800 เมตรครับ แต่รถอะไรก็มาได้ไม่ลำบาก ค่ากางเต็นท์คนละ 100 เด็กอายุต่ำกว่า 10 ปี ฟรี 11 Camping Hill and Cafe เป็นลานกางเต็นท์และคาเฟ่ใหม่บนสันเขา บรรยากาศจะเห็นวิวจากมุมสูง เป็นวิวสันเขาต่างๆ ข้างบนเนี่ยครับจะไม่มีร่มไม้ให้หลบนะ ถ้าเผื่อใครไปก็เอา tarp ไปด้วย ถ้าตอนเช้าหรือตอนเย็นนะครับแสงสวยใช้ได้เลยบรรยากาศดีมาก เป็นลานที่มีพื้นที่กางเต็นท์เยอะครับ มีหลายชั้นให้เลือก สามารถสั่งหมูกระทะหรืออาหารตามสั่งได้ นอกจากนี้ยังมีพวกสเต็กหรือว่าไส้กรอกต่างๆ ด้วย มีกาแฟและเครื่องดื่มจำหน่าย ลานจอดรถกว้างขวางครับ ทางเข้าจะเป็นทางลูกรังประมาณ 1 กิโลนะครับ ห้องน้ำสะอาดมี 2 จุด ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น ภายในห้องน้ำจะเป็นห้องอาบน้ำและห้องส้วมในตัว มีอ่างล้างจานไว้บริการด้วย ข้างคาเฟ่ก็จะมีร้านค้าขายของชำเล็กๆ น้อยๆ สัญญาณโทรศัพท์ AIS มีครับ ห้องน้ำโซนด้านล่างก็จะมีอีก 4 ห้อง นอกจากลานกางเต็นท์แล้วครับ ถ้าใครไม่ได้กางเต็นท์ตรงนี้ก็มีห้องพักไว้บริการด้วย ถ้าใครจะไปตอนนี้ต้องจองเท่านั้นนะครับ รับจำนวนจำกัด ตอนนี้ยังไม่มีไฟฟ้าให้ใช้แต่มีแสงสว่างจากเครื่องปั่นไฟ สัตว์เลี้ยงสามารถเข้าได้ยกเว้นบ้านนะครับ บ้านพักไม่สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้าได้ ที่ลานกางเต็นท์สามารถประกอบอาหารได้ ค่ากางเต็นท์ผู้ใหญ่คนละ 150 12 เขาตาโต้ง ลานนี้ก็เป็นลานบนยอดเขาที่ถึงก่อน Camping Hill and Cafe เมื่อกี้ที่เรารีวิวไป ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลานที่มีกระแสในช่วงนี้มากๆ บรรยากาศวิวจะเห็นเป็นทิวเขาและหมู่บ้านที่อยู่ด้านล่าง ถ้าวันไหนอากาศเหมาะเจาะครับตอนเช้าตื่นมาจะเห็นทะเลหมอกเลย ซึ่งวันที่เราไปเป็นวันอาทิตย์ครับ คนเก็บเต็นท์ไปหมดแล้ว ในส่วนของตัวลานครับมีหลายชั้นมีหลายโซน ห้องน้ำมีหลายจุดสามารถสั่งอาหารหรือว่าหมูกระทะก็ได้ปลั๊กไฟและไฟส่องสว่างมีค่อนข้างเยอะเลยครับในลาน แต่ตอนกลางวันร่มไม้จะค่อนข้างน้อยนิดนึง ในลักษณะตัวลานจะเป็นพื้นดินแล้วก็จะมีหินปนๆอยู่เล็กน้อย สัญญาณ AIS มีครับ True จะมีบางๆ มีเต็นท์พร้อมเครื่องนอนให้เช่า ลานนี้จะอยู่สุดปลายของอำเภอสวนผึ้งเลย ลานจอดรถกว้างขวางสามารถทำอาหารประกอบอาหารได้ ห้องน้ำสะอาดภายในห้องน้ำจะเป็นฝักบัว และห้องส้วมในตัว ค่ากางเต็นท์ผู้ใหญ่คนละ150 13 เขาสวรรค์ เป็นลานกางเต็นท์ที่อยู่บนเขาใกล้กับฐานปฏิบัติการโป่งแห้ง เป็นอีกหนึ่งลานกางเต็นท์ที่ชมทะเลหมอกได้สวยมากๆ ลานนี้เป็นลานดิบๆเลยครับ ไม่มีไฟฟ้าให้ใช้ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น ไม่มีอาหารขาย สัญญาณโทรศัพท์จะมี AIS บางๆ ทางขึ้นไม่ยากมาก แต่รถท้องต่ำมาไม่ได้แน่นอน ระยะทางที่เป็นทางลูกรังประมาณ 6-7 กิโล ถ้าใครจะมาเตรียมตัวไปให้ดีนะครับ ทั้งอาหารทั้งน้ำดื่ม สัญญาณโทรศัพท์จะมี AIS แบบบางๆ ลานกางเต็นท์ไม่ค่อยใหญ่ แล้วก็มีที่จอดรถไม่ค่อยเยอะ ด้วยความที่ลานกางเต็นท์อยู่บนเขาค่อนข้างสูง อากาศจะเย็นสบายครับ ตอนกลางวันก็ไม่ร้อน แต่ถ้าจะนั่งชิลๆผมแนะนำว่าให้เอา tarp ไปด้วย เพราะว่าต้นไม้ใหญ่ไม่ค่อยมี ในส่วนของห้องน้ำจะมีแค่ 2 ห้อง ถ้าใครจะไปก็แนะนำว่าเตรียมทิชชู่เปียกหรือว่าเตรียมน้ำเปล่าไปเยอะๆเอาไว้เช็ดหน้าล้างหน้าสระผมอะไรพวกนี้หน่อย ที่นี่ไม่มีค่ากางเต็นท์นะครับ ก็จบไปแล้วกับ 13 ลานกางเต็นท์ที่อำเภอสวนผึ้ง ถ้าใครยังไม่ได้ดู 12 ลานกางเต็นท์ที่สวนผึ้งก่อนหน้านี้ก็สามารถเลื่อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางหรือว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆที่จะไปกางเต็นท์ที่สวนผึ้ง ถ้าใครอยากสนับสนุนค่าขนมเล็กๆน้อยๆกับช่องเราก็สามารถกดปุ่มขอบคุณที่เป็นรูปหัวใจด้านล่างนี้ได้เลย ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตรงนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย